คำสาปแช่งของวังหน้า กับอาถรรพ์ 19 กันยา กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กู้เอกราชของชาติจากพม่า และร่วมกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ ได้ทรงร่วมศึกสงคราม ขับไล่อธิราชศัตรู ปกป้องพระราชอาณาจักรตลอดพระชนชีพของพระองค์ ได้เสด็จไปในพระราชสงครามทั้งทางบกและทางเรือ ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีถึง 16 ครั้ง และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอีก 8 ครั้ง ในขณะที่ประชวรใกล้สวรรคต ได้เสด็จประทับบนเสลี่ยงบรรทมพิงพระเขนย ให้มหาดเล็กเชิญเสด็จทอดพระเนตรรอบๆพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งพระองค์ทรงสร้างขึ้นด้วยความคิดและเรี่ยวแรงของพระองค์เอง เล่ากันว่าทรงทั้งห่วง และหวงพระราชวัง ที่โปรดให้สร้าง เมื่อเวลาประชวรหนักอยู่นั้น ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน ต่อสมเด็จพระเชษฐา ให้พระโอรสธิดาของพระองค์ ได้ประทับอยู่ในวังหน้าต่อไป มีเรื่องเล่าลือให้ถึงพระเนตรพระกรรณว่า กรมพระราชวังบวร ได้ออกพระโอษฐ์ตรัสสาปแช่งขณะประชวร และเสด็จทอดพระเนตรรอบๆวังว่า ของเหล่านี้ กูอุตส่าห์ทำด้วยความคิดและเรี่ยวแรงเป็นหนักหนา หวังจะอยู่ชมนานๆก็ไม่ได้ชม ของใหญ่ของโตของกูดีๆของกูสร้างใครไม่ได้ช่วยเข้าทุนอุดหนุนกูสร้างขึ้นด้วยกำลังข้าเจ้าบ่าวนายของกูเอง นานไปใครไม่ใช่ลูกกู เข้ามาเป็นเจ้าของครอบครอง ขอผีสางเทวดา จงบันดาลอย่าให้มีความสุข เมื่อสมเด็จพระราชวังบวรเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวง อิศรสุนทร พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแทน ครั้งนั้นขุนเสือพระสนมเอก ได้กราบทูลขอให้เชิญเสด็จกรมพระราชวังบวรพระองค์ใหม่ ไปประทับณพระบวรราชวังแทน แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไม่ทรงเห็นด้วยเพราะทรงรำลึกถึงตรัสสาปแช่ง จึงมีพระราชดำรัสว่า ไปอยู่บ้านช่องของเขาทำไม เขารักแต่ลูกเต้าของเขา เขาแช่งเขาชักไว้เป็นหนักเป็นหนา รู้อะไรไหม ว่าวันพระราชสมภพคือวันที่เท่าไรเดือนอะไร สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ มีพระราชสมภพเมื่อวันพระฤหัสบดี ขึ้น1 ค่ำเดือน 11 ปีกุล จุลศักราช 1105 ตรงกับวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2286 19 กันยายน คือวันที่ม็อบ 19 กันยา ทวงคืนอำนาจราษฎร ประกาศจะจัดงานในธรรมศาสตร์ให้ได้ ถึงแม้มหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาต และปิดประตู แต่ทางม็อบ ก็พังประตูธรรมศาสตร์เข้าไป ธรรมศาสตร์คือส่วนหนึ่งของวังหน้า ซึ่งเป็นสถานที่หวงแหนของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ จนถึงขั้นสาปแช่งเอาไว้ว่า ใครไม่ใช่ลูกกู เข้ามาเป็นเจ้าของครอบครอง ขอผีสางเทวดาจงบันดาลอย่าให้มีความสุข คำสาปแช่งที่แม้แต่รัชกาลที่หนึ่ง ก็ยังตักเตือนผู้ที่คิดจะเข้าไป อยู่ในวังหน้าว่า อย่าเข้าไป คำให้การวันประหารพระเจ้าตาก ฉากสุดท้ายกรุงธนบุรี วันสุดท้ายก่อนสิ้นสุดกรุงธนบุรี หรือวันประหารพระเจ้าตาก แม้จะมีเนื้อความชัดเจนอยู่พอสมควรแล้ว ในพระราชพงศาวดารสองฉบับ พระราชพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขา และพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี และพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรี ฉบับพันจันทนุมาตร ถึงจะมีเนื้อความไม่ต้องกัน แต่ก็สามารถให้ความชัดเจน ได้ถึงนาทีประหารพระเจ้าตาก แต่วิธีการและรายละเอียดยังคงเป็นปริศนา ต้องวินิจฉัยหลักฐานกันต่อไป พระราชพงศาวดาร ฉบับพระราชหัตถเลขา กล่าวถึงฉากสุดท้ายของพระเจ้าตากไว้ว่า ทรงถูกประหารด้วยการตัดพระเศียร ที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ปากคลองบางหลวง มีเนื้อหาตอนหนึ่ง ที่เจ้าพระยาจักรีพูดถึงพระเจ้าตากดังนี้ ตัวเป็นเจ้าแผ่นดิน ใช้เราไปทำกระทำการสงคราม ได้ความลำบากกินเหือต่างน้ำ เราก็อุตส่าห์ อาสากระทำศึก มิได้อะไรแก่ชีวิต คิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดิน ให้สิ้นเสี้ยนน้ำ จะให้สมณพราหมจารย์และไพร่ฟ้าประชาชน อยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกัน ก็เหตุไฉนอยู่ภายหลัง ตัวจึงเอาบุตรภรรยามาจองจำทำโทษ และโบยตีพระภิกษุสงฆ์ และลงโทษแก่ข้าราชการและอาณาประชาราษฎร เร่งเอาทรัพย์สินโดยพลการ ด้วยหาความผิดมิได้ กระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนทุกเส้นหญ้า ทั้งพระพุทธศาสนาก็เสื่อมทรุด เศร้าหมองดุจเมืองมิจฉาทิฏฐิฉะนี้ โทษตัวจะมีเป็นประการใด จงให้การไปให้แจ้ง และพระเจ้าตากก็รับผิดทั้งสิ้นทุกประการ จึงมีรับสั่งให้เอาตัวไปประหารชีวิตสำเร็จโทษเสีย เพชฌฆาตกับผู้คุม ก็ลากเอาตัวขึ้นแคร่หามไป กับทั้งสังคริกพันธนาการ เจ้าตากจึงว่าแก่ผู้คุมเพชฌฆาตว่า ตัวเราก็สิ้นบุญ จะถึงที่ตายอยู่แล้ว ช่วยพาเราไปแวะเข้าหาท่านผู้สำเร็จราชการ จะขอเจรจาด้วยสักสองสามคำ ผู้คุมก็ให้ขามเข้ามา โดยทอดพระเนตร จึงโบกพระหัตถ์มิให้นำมาเฝ้า ผู้คุมและเพชฌฆาตก็หามออกไปนอกพระราชวัง ถึงหน้าป้อมวิชัยประสิทธิ์ก็ประหารชีวิตตัดศีรษะถึงแก่พิลาไลย ฝ่ายพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตรกล่าวถึงฉากนี้ไว้สั้นๆว่าณวันเสาร์แรม9ค่ำเดือน5เพลาเช้า2 โมง ตรงกับวันที่6 เมษายน 2325 เสด็จพระราชดำเนินทัพมาจากเสมราช ประทับณพระพราหน้าวัดโพธาราม ฝ่ายข้าทูลละออง ผู้น้อยผู้ใหญ่ พร้อมกันไปเชิญเสด็จลงเรือพระที่นั่งกราบ ข้ามมาพระราชวังสถิตณศาลาลูกขุน มีหมู่พฤฒมาศราชสกุลกวีมุกเฝ้าพร้อมกัน จึงมีพระราชบริหารดำรัสปรึกษาว่า เมื่อพระเจ้าแผ่นดิน อาสันละสุจริตธรรมเสีย ประพฤติการทุจริตชนี้ ก็เห็นว่าเป็นเสี้ยนน้ำหลักต่ออันใหญ่อยู่ในแผ่นดินจะละไว้ไม่ได้ ขอให้ปริวัติออกประหารเสีย ฝ่ายทหารแก้วทหารทั้งปวง มีใจเจ็บแค้นเป็นอันมาก ก็นำเอาพระเจ้าแผ่นดินและพวกโจรทั้งปวงนั้น ไปสำเร็จณป้อมท้ายเมืองในทันใดนั้น แต่ด้วยความที่พระราชวงศาวดารของไทยแต่ละฉบับ ล้วนมีปัญหาเรื่องความถูกต้อง มีอคติและความโน้มเอียงทางการเมือง ทำให้ประเด็นปัญหาหลายต่อหลายเรื่องหาข้อยุติไม่ได้ รวมทั้งฉากสุดท้ายของพระเจ้าตาก ที่อุตส่าห์มีการกล่าวถึงการใช้ตัวปลอมในวันประหารส่วนตัวจริง หลบหนีไปบวชอยู่ที่นครศรีธรรมราชก็มี แม้นาทีสุดท้ายของพระเจ้าตาก จะได้รับการยืนยันจากเอกสารส่วนใหญ่ ว่ามีการประหารจริง ซึ่งไม่ใช่การสำเร็จโทษตามโบราณราชประเพณี อันพึงกระทำต่อพระมหากษัตริย์ แต่เบาะแสที่จะยืนยันเรื่องนี้กลับน้อยนิดจนอาจเรียกได้ว่า มีเพียงฉบับเดียวที่กล่าวถึงลักษณะการประหารว่าสิ้นพระชนจริงคือการตัดศีรษะ จากพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา ส่วนฉบับย่อยๆต่างๆเพียงแต่ยืนยันว่าสิ้นพระชนจริง และแน่นอนที่สุดว่าเอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น ล้วนผ่านการชำระปรับแต่งมาแล้วทั้งสิ้น จึงเป็นเหตุให้ฉากสำคัญวันสุดท้ายกรุงธนบุรียังต้องถูกทวงถามความจริงอยู่เสมอ อย่างไรก็ดี ยังมีบุคคลอีกอย่างน้อย4ท่านที่เชื่อว่าอยู่ในเหตุการณ์ในวันสุดท้ายของเจ้ากรุงธนบุรี และได้แต่งหนังสือไว้เป็นหลักฐานสำคัญ แท้จริงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับพระเจ้าตากและกรุงธนบุรี บุคคลอย่างน้อย4ท่าน ที่เชื่อว่า ได้เห็นเหตุการณ์วันสุดท้ายของกรุงธนบุรีคือ สมเด็จพระวันรัตนะ วัดพระเชตุพนแต่งหนังสือเรื่องสังคีติยวงศ์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อปี 2332 กรมหลวงนรินทรเทวี เขียนบันทึกเป็นจดหมายความทรงจำ ลำดับความตั้งแต่ปี 2310 ถึง 2381 พระชำนิโวหาร แต่งโครงสรรเสริญพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจับความตั้งแต่เจ้าพระยาจักรี ออกเดินทัพไปกรุงกัมพูชา จนกระทั่งปราบจลาจลในพระนครและสร้างกรุงเทพมหานคร พระยาทัศดาจตุรงค์แต่งหนังสือเรื่อง ลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉัน ลำดับเรื่องโดยสังเขปตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยา จนถึงสิ้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ข้อที่น่าสังเกตคือ ในจำนวนคำให้การของทั้งสี่ท่านนี้ มี3ท่านแรก ที่แต่งหนังสือเล่าถึงเหตุการณ์จลาจล ในกรุงธนบุรีโดยสังเขปบ้างอย่างละเอียดบ้าง แต่เมื่อถึงฉากประหารพระเจ้าตากทั้ง3ท่าน ก็ข้ามเรื่องราวตอนนี้ไป โดยไม่ข้องแวะแม้แต่น้อย เข้าทำนองไม่ฟื้นฝอยหาตะเข็บ ไม่เปิดแผลเก่าให้เป็นที่ระคายเคือง คำร่ำลืออาถรรพ์วังหน้า กรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อกรมพระราชวังบวรตรัสสาปแช่ง ท่ามกลางความยากลำบากนั้น กรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ ในตำแหน่งพระมหาอุปราช ได้โปรดสถาปนาพระบวรราชวัง ขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นพระนิเวศเดิม แต่ครั้งยังเสด็จดำรงพยศ เป็นเจ้าพระยาสุรสีห์ ทรงสร้างพระบวรราชวังอย่างยิ่งใหญ่ และประณีตบรรจง โดยหวังจะได้ทรงอยู่อย่างเป็นสุขในบั้นปลายพระชนชีพ แต่การก็มิได้เป็นอย่างที่ทรงหวัง และหลังจากดำรงพระยศกรมพระราชวังบวร ได้ 21 ปี พระชนมายุได้ 60 พรรษา ก็ประชวรพระโรคนิ่ว เล่ากันว่าทรงทั้งห่วง และหวงพระบวรราชวังที่โปรดให้สร้าง เมื่อเวลาประชวรหนักอยู่นั้น ได้กราบบังคมทูลขอพระราชทาน ต่อสมเด็จพระเชษฐา พระราชโอรสธิดาของพระองค์ได้ประทับอยู่ในวังหน้าต่อไป แต่ก็มีเรื่องเล่าลือให้ถึงพระเนตรพระกรรณว่า กรมพระราชวังบวร ได้ออกพระโอษฐ์ตรัสสาปแช่ง ขณะประชวร และเสด็จทอดพระเนตรรอบๆวังว่า ของเหล่านี้ กูอุตส่าห์ทำด้วยความคิดและเรี่ยวแรงเป็นหนักหนา หวังจะอยู่ชมนานๆก็ไม่ได้ชม ของใหญ่ของโตของกูดีๆของกูสร้าง ใครไม่ได้ช่วยเข้าทุนอุดหนุน กูสร้างขึ้นด้วยกำลัง ข้าเจ้าบ่าวนายของกูเอง นานไปใครไม่ใช่ลูกกู เข้ามาเป็นเจ้าของครอบครอง ขอผีสางเทวดา จงบันดาลอย่าให้มีความสุข เมื่อสมเด็จพระราชวังบวรเสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุธร พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ขึ้น เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแทน ครั้งนั้นขุนเสือพระสนมเอก ได้กราบทูลขอให้เชิญเสด็จกรมพระราชวังบวรพระองค์ใหม่ไปประทับณพระบวรราชวัง แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไม่ทรงเห็นด้วย พระทรงลำลึกถึงคำตรัสสาปแช่ง จึงมีพระราชดำรัสว่า ไปอยู่บ้านช่องของเขาทำไม เขารักแต่ลูกเต้าของเขา เขาแช่งเขาชักไว้เป็นหนักเป็นหนา โปรดให้กรมพระราชวังบวรใหม่ ประทับอยู่ที่พระราชวังเดิม จนเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ครั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โปรดเกล้าตั้งสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์ เป็นกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ พระดำรัสสาปแช่งยังเป็นจริง ที่ทุกคนเกรงกลัว พยายามหาทางเลี่ยงพระดำรัสสาป โดยทรงอภิเษกสมรสกับพระธิดาในกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ เพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นลูกเขย เป็นการผ่อนปรนเลี่ยงพระดำรัสสาปแช่งแยบยล ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดแต่งตั้งกรมหมื่นศักดิพลเสก พระองค์เจ้าอรุโณทัย พระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระปิตุลารุ่นเล็ก มีพระชันษาใกล้เคียงกับพระองค์ ให้เป็นกรมพระราชวังบวร มหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวร พระองค์นี้ก็ทรงใช้วิธีผ่อนปรน เลี่ยงพระดำรัสสาปด้วยการอภิเษกสมรสกับพระองค์เจ้าดาราวดี พระธิดากรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาน้อย ทรงอยู่ในตำแหน่งกรมพระราชวังบวร ได้เพียง8 ปีก็เสด็จสวรรคต และเมื่อพระชนมายุได้เพียง47 พรรษา มิได้ทรงแต่งตั้งพระราชวงศ์พระองค์ใด เป็นกรมพระราชวังบวรจนสิ้นรัชกาล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าสถาปนาสมเด็จพระอนุชาธิราช เจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ ดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวร แต่โปรดให้เพิ่มพระเกียรติยศ เทียบเท่าพระมหากษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง เป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีวิธีผ่อนปรน เลี่ยงพระดำรัสสาปด้วยการโปรดให้พราหมณ์ทำพิธีฝังอาถรรพ์ใหม่ ถูกป้อมทุกประตูรวม80 หลัก ก่อนที่จะโปรดให้สร้างพระราชมณเฑียรพระที่นั่ง และพระตำหนักต่างๆ ครั้นถึงรัชสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ตั้งแต่พระชนมายุเพียง15 พรรษา สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ในฐานผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน รวบรัดแต่งตั้งพระองค์เจ้ายอดยิ่งยศ พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ ในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ มีเรื่องเชื่อกันว่า เป็นอาถรรพ์ของวังหน้าอีกครั้ง เมื่อเกิดความขัดแย้งกัน ระหว่างวังหลวงกับวังหน้า ซึ่งหากเหตุการณ์ยืดเยื้อต่อไป อาจร้ายแรงถึงเสียเอกราช ให้แก่จักรวรรดินิยมตะวันตก กรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ อยู่ในตำแหน่ง 15 ปี จึงทิวงคต ทำให้ยิ่งตอกย้ำความเชื่อกันว่า ตำแหน่งวังหน้านี้ มีอาถรรพ์อันเกิดจากพระดำรัสสาปแช่ง ของกรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักพระทัยถึงปัญหายุ่งยากที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จึงโปรดให้เลิกตำแหน่งนี้ และโปรดสถาปนาตำแหน่งรัชทายาทใหม่ คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารขึ้นแทน เรื่องราวของความเชื่อเกี่ยวกับพระราชดำรัสที่ว่า ของใหญ่ของโตของกูดีๆ ของกูสร้าง ใครไม่ใช่ลูกกู เข้ามาเป็นเจ้าของครอบครอง ขอผีสางเทวดา จงบันดาล คำสาปแช่งของวังหน้า กับอาถรรพ์ 19 กันยา กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก